สวัสดีจ้า พบกับสมุนไพรอีกแล้วจ้ามื้อนี้ นี่คือต้นดอกแคนาหรือว่าแคป่าเนาะค่ะ หรือว่าแคขาว ดอกแคนา นี่ต้นของเพิ่น พามาเก็บดอกของเพิ่นแล้วก็จะบอกถึงสรรพคุณ ของดอกแคนานำเด้อจ้า ดอกเพิ่นนี่สิขม วิธีบ่ให้มันขมก็คือ เอาเกสรเพิ่นออกก่อนจะนำมาทำประกอบอาหารเนาะจ้ะ เพิ่นจะลดอาการขมลงแล้วก็กิน แม่นแท้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าหมกใส่กบเด้อล่ะ สุดยอดเพิ่นว่า แต่เราก็กินได้จ้ะ แต่ก็บ่มักกินปานใดเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่ค่อยมีนำจ้ะ อยู่บ้านก็เลยบ่ค่อยกิน บ่สรรหามากินเนาะจ้ะ เพียงแต่ว่าเราก็จะนำสรรพคุณด้านสมุนไพรของเพิ่นมาเล่าให้ฟังจ้ะ ว่าเพิ่นมีสรรพคุณอีหยังแหน่สำหรับต้นแคนานอกจากกินกับป่นกับแจ่วกับหมกกบแล้วก็ยังเป็นประโยชน์จ้ะ รสของ เอ้ย รส เพราะว่าดอกของเพิ่นนี่จ้ะ กะเพิ่นว่าใช้เป็นยาขับเสมหะ ขับเสมหะ แก้ท้องร่วง แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ใช้กับสตรีหลังคลอดบุตร ซอยขับลม ว้าว กินบ่แม่นสิขับอย่างคักบ่น้อลม <laughs> ซอยให้ขับถ่ายสะดวกยิ่งขึ้น ซอยแก้เป็นยาถ่ายพยาธิ สำหรับใบของเพิ่นนี่ค่ะ เอามาต้มแล้วก็บ้วนปากใส่เป็นยาระงับกลิ่นปากได้อีกด้วยเด้อจ้ะ แล้วก็ยังใส่ตำพอกรักษาแผลสำหรับใบของเพิ่นเนาะค่ะ แก้ริดสีดวง แก้ฝี แก้ปวดบวมต่างๆจ้ะ สรรพคุณของเพิ่นก็เยอะอยู่ แต่ที่แน่ๆ เราเอามากินแล้วก็แซ่บอีหลีจ้า ลองกินเบิ่งล่ะจ้า ก็แซ่บอยู่จ้า แต่ว่าก็เป็นพืชที่มันเฮาบ่ได้ปลูกไว้เนาะ ส่วนมากจะเห็นตามป่าตามทุ่งนาจั่งซี้ ซึ่งแถวนาก็บ่มีเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้สนใจอยากจะหามากิน อันนี้มาพ้อไปบ้านหมู่ เพิ่นเห็นเพิ่นหล่นอยู่เต็มพื้น ก็เลยนำมาเล่าสรรพคุณให้พี่น้องได้ฟัง เพราะว่านอกจากเพิ่นจะปลูกเป็นไม้ประดับแล้วเนาะ ดอกเพิ่นงามสีขาว เวลาเพิ่นร่วงนี่ สีขาวเต็มพื้นนี่สวยมากเลยจ้ะ สวยมาก เพราะว่าเพิ่นต้นบ่สูงแฮงเนาะค่ะ ถ้าปลูกเป็นรั้วเป็นริมทางนี่จะ เวลาเพิ่นออกดอกก็จะดูสวยงามจ้ะ แล้วก็ถ้าพี่น้องจะใช้ก็คือต้องไปศึกษาให้เป็นอย่างดี ค่อยนำมาใช้ ปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณ ปรึกษาผู้รู้เนาะจ้ะ ถ้าจะใช้สรรพคุณทางยา สำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากพี่น้องส่ำนี้จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้กับช่อง Nan Ubon แหน่เด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ